มาแล้ว
มาแล้วครับ
ตัวไหนเด้อบัด
เลยบัดนี้ 18
เออ 18 เนี่ยเลย
18 พี่น้อง 18
สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ เมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดหนองคายนะครับเนาะ
ป้าๆ
ครับ
ยายๆ
เดินทางมาฮอดแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ
ท่านมหาเกียรตินะคะ
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะพี่น้อง FC ครับผม
หมูสะเต๊ะคิดว่าคงจะหมดแล้ว แล้วก็ไอติมไอศกรีมนั้นจะมีอยู่สองจุดนะคะ จุดที่โรงครัวจุดหนึ่ง แล้วก็หน้าศาลแม่ของนางที่จุดหนึ่งนะคะ ค่ะ
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ ที่วัดดอนหายโศกพี่น้อง FC ครับผม
บ้านอุทัยพาณิชย์ หรือในส่วนครอบครัวของคุณแม่สุกัญญา อุปถัมภ์พันธ์นะคะ ค่ะ ก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ ในกองบวชในครั้งนี้ด้วยนะคะ ค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุและกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สาธุค่ะ
ไปการเที่ยวหรือว่าไปลอยคานวัด ไปท่องเที่ยวหรือว่าลอยคานวัด
คุณแม่มาท่องเที่ยวเหรอ มารับ
คุณแม่มาจากอุดรเนาะ เอ๊ะ เคยมาหรือเปล่า
เคยมาครั้ง
เคยมานี่ที่ถามกันแต่ก่อนไง
เคยเห็น จำได้อยู่นะ
ที่ลง YouTube เดี๋ยวลง YouTube วันนั้นไง
เออ ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าเราจะเอาเรือไปกลางแม่น้ำ
บรรยากาศนะครับ
ต่อเรือใช่ไหมคะ เดี๋ยวจัดการให้ จะไปข้างหน้าหนองเนาะ
แม่น้ำโขงครับ
งานนี้บอก ไปตอนไหนคะ ตอนนี้เนาะ
เดี๋ยวไหว้ให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวไหว้เสร็จก่อนก็ได้
เดี๋ยวจะบอกทางเจ้าหน้าที่ทางเรือเขาบอกว่าให้เตรียมเรือไว้ให้เนาะ
โอเคครับ
จะเอาดอกไม้ด้วยไหม ไปโปรยนั่นนู่นนี่ไหม เดี๋ยวให้น้องเขาจัดให้หรือยังไง
ดอกไม้เอาไหม
ดอกไม้ใส่พานไปไหว้
เอาครับ เอาอยู่ เอามาเลยครับ
เนาะ
ครับผม
เอาพาน เอาดอกไม้มาแน่
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง FC ครับผม
เดี๋ยวให้คุณตีเข้ามาติดต่อคุณแม่เนาะ
ได้เดินทางมาที่หนองคายวัดดอนหายโศกนะครับพี่น้อง FC ครับผม มื้อนี้
วัดดอนหายโศกครับ
ผมเข้าได้บอกหรือว่าจะถ่าย
ได้ครับ ได้ครับ
จุดธูปที่ศาลเจ้าแม่สองนางนะครับเนาะพี่น้อง FC ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ ที่จังหวัดหนองคายนะครับเนาะ
วัด เอ้า อาซียังมาแล้วครับ มาทางหลังครับ
ยังมาหาคน
ครับ มีห้าครับ มีห้า
ตกใจ
ด้วยนะครับ ครับ มาธุระนะครับเนาะ แวะมาสักการะกราบไหว้ แม่น้ำโขงครับ ผู้คนก็มาขอโชคขอพรเพื่อเอฟซีครับ หาแต่สิ่งดีๆ ครับ เอฟซีทุกท่านเนาะครับ เนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเลยครับ
ธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ มาลุ้นไปนำกันสิได้ตัวใดเด้อพี่น้อง
รอเพื่อเป็นอาหารแลงอาหารบ่ายค่ะ หรือว่าไก่บ่ายแล้วก็บ่รู้
<laughs> เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะพี่น้อง แม่ครูสิจุดธูปได้ตัวใด มาลุ้นไปนำกันนะครับเนาะ เพื่อเอาไปลุ้นมื้อแลงนี้นะครับเนาะ
เสี่ยงทายกันครับ
วัดดอนหายโศก
วัดดอนหายโศกครับ ก็ได้ตัวเลขตัวใดครับ มาลุ้นไปพร้อมๆ กันนะครับเด้อ ครับผม ครับ แม่ครูเพิ่นมานี่เพิ่นก็มาเพื่อเอฟซีทุกๆ ท่านนะครับเด้อ ขอโชคขอลาภเพื่อนะครับเนาะ ครับ
สาธุ สาธุ ไปนำกันพี่น้องเอฟซี
กันให้เป็นหนึ่งครับ ได้ครับ เลขนำกันครับ ว่าได้ตัวเลขตัวใด
ดนตรีลำมาซื้อได้อยู่ดอก ได้อยู่ เอากระทายเพิ่นนำ <laughs> มันจะเข้ากล้องไหม ได้ รอธูปเสี่ยงทายนะครับ เดี๋ยวตัวอะไร
แม่ครูได้จุดธูปไปแล้วครับ ธูปเสี่ยงทายที่แม่ครูจุดไว้ครับ ก็มารอลุ้นไปนำกันครับว่า
เอาละบ่ไอ้
คำอธิษฐานของแม่ครูครับ
เอา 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 ไม่ใช่ ไปรูป ที่ศาลเจ้าแม่สองนางนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะ
โอ้ ศาลเจ้าแม่สองนางติเสี่ยเอก
ครับผม นี่ด้านบนนะครับ เมืองด้านบน
โอ้ ด้านบนนี่บ่ครับ เสี่ยเอกมาดูแล้วบ่ครับ
มาหลายรอบแล้ว
โอ้ ครับ
ถ่ายพี่น้อง FC ได้เมืองหลายรอบแล้ว
ครับผม ที่ศาลเจ้าแม่สองนางนี่
ครับผม ตอนนี้กำลังสร้างศาลาใหญ่ครับ
โอ้
ท้าวเวสสุวรรณแล้วแล้ว
ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณห้าองค์บ่
โอ้ ครับ เป็นวัดใหญ่เนาะ
ครับ วัดใหญ่ของหนองคายครับ
หนองคาย
เสี่ยงทายว่าสิได้ตัวใดครับผม มาลุ้นนำกันนะครับเนาะ แม่ครูสิได้ตัวใด เฉพาะมื้อนี้ <laughs> มาแล้ว
มาแล้วครับ
ตัวใดเด้อบัด
ไปเลยบัดนี้ 18
เออ 18 ได้เลย
18 นะพี่น้อง 18
18 ค่ะ 18 นะครับ
18 ติแม่ครู
18 ครับผม
18 นะครับ สำหรับมื้อนี้ว่าซั่นแม่ครูว่า
สำหรับมื้อนี้ 18 นะครับ
ก่อนเขย่าเด้
ครับผม
แม่ครูว่าสำหรับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้
รอไปลุ้นด้านล่างสามตัว
โอ้
ด้านล่างก็มีสามตัว
โอ้ ด้านล่างก็มีสามตัวดิครับ
ครับผม ไปเบิ่งบรรยากาศด้านล่างนะครับ แล้วเพิ่นกำลังรำนะครับเนาะ
สี่มาแล้วครับ สี่มาแล้ว
อันนั้นไปเหมาเรือไปพักจากงาน
มาแล้วครับ สี่มาแล้ว
มื้อนี้เพิ่นก็มีงานใหญ่นะครับ นี่แจกโรงทานพร้อมหลายอย่าง
โรงทานบ่ครับ
ครับ โรงทานก็มีนะ ไอติมทั้งอย่างเดียว
สี่มาแล้วครับ สี่มาแล้ว
โรงทานไอติมก็มีนะครับ อยากกินไอติม
ค่ะ มื้อนี้แม่ครูเนาะค่ะ มา สถานที่เจ้าแม่สองนางนะคะแม่นบ่ ค่ะทางหนองคายนะคะมาทำบุญมาร่วมบุญกันเนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นก็รำถวายนะคะรำถวาย ค่ะ มีโรงทานพร้อมเนาะค่ะ ค่ะ ไอติมพร้อมเด้อเด้อ ค่ะ
อืมครับ แซ่บแซ่บแล้วครับ
น้ำเนื้อแซ่บบ่
ไอติมก็มีครับผม
เนี่ยไอติมพร้อมเด้อค่ะเด้ออยากก่อนมาสักการะบูชาองค์แม่สองนางนะคะขอพร
ก็แซ่บหลาย
ไปนำกันนะคะขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขผู้สุขคนลำลำรวยๆนะคะ วันนี้แม่เพิ่นก็มาลำถวาย
ครับผม
ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่บริเวณสถานที่แห่งนี้ทุกรูปทุกพระองค์นะคะอาแม่ครูขออวยพรให้นะคะ
ครับ ครับ
FC มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะคะเด้อ
ครับผม
ล่ำอยู่สถานที่แห่งนี้นะคะสาธุ
สาธุสาธุไปนำกันนะพี่น้อง FC ครับผม ขอให้เราร่ำรวยๆไปนำกันนะครับน้องพี่น้อง FC มันเนี่ย แซ่บแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเพลงของเพิ่นเลยทีนี้ก็ให้โศกก็ให้โศก
พ่อค้าขายไอติมเขา
อืม ผมมาดูผมไทยติดไปกันนี้ เป็นข่าวเรื่องต่างๆข่าวเรื่อง มาบอกใส่น้ำนะ ไอติมแซ่บ
<laughs>
ไม่เล่น
จะเดินทางมาที่วัดดอนหายโศกนะครับเนาะ ศาลเจ้าแม่สองนางนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับ พี่น้องเอฟซีครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะ สวยงามนะครับเนาะ มื้อนี้ ได้เดินทางมาที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ไอติมหนองคายเลยครับเด้อ ไอติมหนองคายโรงทานนะครับ ครับ ก็เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ที่มาครับ สักการะกราบไหว้เจ้าแม่สองนาง
ครับผม
ครับ เจ้าแม่สองนางอยู่ฝั่งโขง
ครับผม
ครับ แม่ครูเพิ่นก็ มื้อนี้เพิ่นก็ได้พาลูกศิษย์ลูกหาครับ
ครับผม
มาสักการะกราบไหว้
ครับผม
ขอโชคขอลาภ
ครับ
ครับ เพื่อเอฟซีทุกๆคนนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ได้ร่ำๆรวยๆไปนำกันพี่น้องเอฟซี
ร่ำๆรวยๆไปนำกัน
ครับผม มื้อนี้มาจุดธูปนะครับเนาะ แม่ครูจะได้ตัวใดนะครับ มื้อนี้มารอลุ้นไปนำกัน
รอลุ้นเลขธูปของแม่ครู
ครับผม
แต่ว่าแม่ครูว่าอธิษฐานว่าเอามื้อนี้เหรอ
<laughs> มื้อนี้เลย
แม่ครูไปเขย่าเซียมซีนะคะ
ครับผม
ก็ได้ 18 นะคะ
18 นะครับเนาะ
ได้ 18 นะคะ เดี๋ยวนี้จุดธูปแม่ครูขอพรจากพระแม่สองนาง
เจ้าแม่สองนาง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับผม
จุดธูปขออนุญาตคือได้แล้ว 48 แต่ว่าตัวที่สามนี่เป็นตัวใดรอลุ้นไปนำกันเนาะ
ครับ รอลุ้นไปนำกันนะครับ
เอามื้อนี้มาสักการะบูชาเป็นวันศีลวันพระนะคะ
ครับผม วันศีลวันพระ
แม่ครูก็เลยมาทำพิธี หรือว่ามาขอพรนะคะ บายศรี สิล่องลอยนำแม่น้ำโขงขอพรไปนำกันนะคะเด้อ สิพาชมบรรยากาศนะคะ
ครับผม พาชมบรรยากาศ
บ่เคยขี่อย่างเงี้ย
พาปู่ขี่เรือมื้อนี้
พาปู่ขี่เรือมื้อนี้
พาปู่ขี่เรือครับ ครับ ขอบคุณครับแม่ครู ขอบคุณครับ ท่าลำสวยงามของคุณแม่นะครับนะ โอ้ย มีแต่คนลำงาม
มีแต่คนลำงาม
พี่จองไว้อยู่นี่ได้บ่นี่ ให้เมือบ่นี่
<laughs> เราอยู่นี่